ทำไมแก้วยังไม่กลับมาวะเนี่ย
อ้าว มันจะกลับมาทำไมแล้วมาอยู่นู่นก็มีความสุขดีแล้วกรุงเทพ
มึงว่าแก้วไปมากี่วันแล้ววะเนี่ยกูจำไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โหใครจะมานั่งนับไอ้แผนนี่มึงเดินไปเดินมาตั้งแต่เช้ากูเวียนหัวมึงมากเลยนะเนี่ย
พี่แพน
เฮ้ยเสียงแก้วมา
แก้ว
ฮะเสียง
โอ้ย
เข้าบ้านเลย
เขาบอกมึงรีบบอกเลยรีบบอกเลย
เดี๋ยว
อะไร
มึงไปกรุงเทพมาไม่ใช่เหรอ
ก็ไปกรุงเทพมากูกลับมาแล้วไง
โอ้ไม่ได้เลยไม่ไว้ใจมา
ทำไม
ยิงก่อน
แม่
ปลอดภัยไว้ก่อนเว้ย
มึงนี่เนาะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
36.6
36.6
ได้
อนามัยออกก็ไปกรุงเทพมาต้องตรวจ
ไม่ได้ปลอดภัยไว้ก่อนเว้ย เอาเฮ้ยไม่ขึ้นบอกมึงอะ
เอาทำไมนะ ตลอดกูปิดตลอดนะ
ไม่
ไม่มีไข้เหรอ
มีสมองเลย
ไอ้ชิบหาย ว่ากูไม่มีมึงนี่มึงมาได้เลยมึงตรวจมึงเคยตรวจตัวเองบ้างไหม
อะไร กูตรวจแล้ว
เหรอ
กูตรวจแล้ว
มึงตรวจแล้วมึงมีไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอใคร
ใครเลย ฉีกฉีก
แก้ว แก้ว
เมื่อกี้นัดที่
เป็นยังไงบ้างที่กรุงเทพ แก้วมาหาพี่แก้วไม่ไปอีกแล้วใช่เปล่า พี่นะกินไม่ได้นอนไม่หลับ เวลาพี่กิน หน้าแก้วก็มารออยู่ที่จานข้าว
โอ
โอ้โห้
เป็น
เวลาที่
จะอ้วก
หน้า
พี่แพ้นอนหน้าแก้วก็ไปรออยู่ที่กลางมุ้ง
โอ้โห
โอ้
เวลาที่พี่เข้าไปถ่ายในห้องน้ำ หน้าเธอก็ไปรออยู่
แม่ทำไมไม่เป็นนายแกมานึกฉันตอนเข้าห้องน้ำลาดไม่ลงใช่ไหม
นี่ หน้ามึงเนี่ยอย่างนี้ รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงหัวหน้า
กระ
กูได้ยินไม่ได้เลยเสียงระนาดแบบเนี้ยระแวง
มึง
มึงก็ให้กูพุ่งไปก่อนดิ
ไม่ต้องระแวงหรอก มึงไม่ต้องระแวงว่าได้รางวัลระแวงว่ามึงจะอดดีกว่า
ขอบคุณพี่ผู้หญิงดี
ขอบคุณมากครับ
จากเข้าย้อยเพชรบุรี
ครับผม
คนเพชรบุรีใจดีทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวมึงก็ได้
ค่ะ
กูเริ่มหนาวแล้วเนี่ย มันเย็นมาก
ใจเย็นๆอย่าพูดมา
ที่แก้วกลับมาเนี่ย แก้วมีข่าวดีจะมาบอกพี่
ข้าวดีข้าวดีอะไรแก้ว
อะไรวะ
ก็แก้วก็กลับมานี่ก็เป็นข้าวดีของพี่แล้ว
พี่สมศักดิ์อะเขาจะมาขอแก้วแต่งงานจ้า
ขอแก้แต่งงาน
เรื่องจริง
เฮ้ย
เขาให้แก้วมารอ
ก็ดีแล้วสิ เป็นฝั่งเป็นฝาสิ
เดี๋ยวพี่แพนเป็นไร
อ่ะเป็นไรแผน
พูดมาอีกรอบพี่ฟังไม่ค่อยชัด
พี่สมศักดิ์จะมาขอแก้วแต่งงานจ้า
ไม่ได้นะแก้วแก้วยังเป็นเด็กอยู่แก้วยังมีผัวไม่ได้
เฮ้ยมีได้แล้วมันโตแล้ว
มึงเสือกอะไรให้พ่อนี่พี่น้องเขาคุยกัน มึงไม่ต้องเสือก แก้วแก้วยังมีผัวไม่ได้นะ
โตแล้ว
ต้องอยู่อีก10 ปีถึงจะมีผัวได้
โอ้
โอ้โหพี่แผน
แกมึงอย่าไปเชื่อ ทีแรกพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ10 ปีพี่ก็เหี่ยวหยาดไปหมดแล้วทุกวันนี้ไม่มีผัวเพราะเชื่อมึงเนี่ย
จะบ้าไงแผนคนมันโตเป็นสาวเนี่ยก็ต้องให้มีครอบครัว มึงให้มัน110 ปี
เออ
10 ปีแก้วอยู่แต่มึงอยู่หรือเปล่า
เออ
ไอ้แปงไว้กูเล่น
มึงขัดกูตลอดเลยนะ
ไอ้แปงไว้กูเล่น
พูดอะไร
ไม่ทันแล้วจ้าเพราะว่าตอนเนี้ย เขายกขันหมากมาข้อแก้วแล้ว
สมศักดิ์ยกขันมากมาข้อแก้วแก้วรักสมศักดิ์หรือเปล่า
ตามมาติด
ฉันรักเข้าจ้า
รักสมศักดิ์ด้วย โอ้แก้ว
เตรียมตัวเลย
ไอ้แผน
เตรียมพร้อม
นี่มึงน่าจะดีใจนะน้องเนี่ยไปดี ยังโศกเศร้าเสียใจทำไมวะ มันมีครอบครัวก็ดีแล้วมึงอะมองไอ้แก้วให้เป็นน้องสิอย่ามองเป็นอย่างอื่น ตัดอกตัดใจเถอะเฮ้ย
เขาบอก7 วัน นี่แก้วเดินทางมาจากกรุงเทพก็7 วันแล้วจ้า เดี๋ยวเขาก็คงมานะพี่แผน
เฮ้ย
ช่วยต้อนรับนะกูตื่นเต้น
พี่แผนดีใจกับฉันหน่อย
พี่ดีใจกับแก้วด้วยแต่ว่าตอนนี้พี่พูดอะไรไม่ออกเดี๋ยวพี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มา
เฮ้ยไปเตรียมข้าวของอะไรดีกว่าปะ
จ้า
เนี่ยแล้วรีบมานะแก้ววันนี้
โอ้
พี่แผนแปลก
เสียง เออนะไม่เป็นไรกูจะ
ย
ๆดีใจ
ดีใจ เฮ้ยเสียงหมาเสียงขันมากหมาแก้ว ตื่นเต้นเว้ย
มาแล้วแล้วแล้ว เฮ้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 โอ้ย
อยู่ทางนี้จ้า มาทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องจับ
พี่สมศักดิ์
อีแก้วมันอยู่นี่อีแก้วมันอยู่นี่
พี่สมศักดิ์
อะไรไปนะ
ถูกเขาจงใจ ให้เป็น ผู้แพ้ คู่แท้ ต้องกลายมาเป็นคู่ เทียม ไฟสูงเกินไป โทษใจที่มัน ไม่เจียมแอบรักคนไม่เท่าเทียม หัวใจไม่เกลียมทั้ง ใจ ไม่รักไม่บอกหลอกกันตั้งนาน ปล่อยฉัน ให้ฝัน เสียจนมากมาย ที่แท้เขามอง ฉันเป็นแค่กองกัวทราย ทุ่มรักไปมากแค่ไหน สุดท้ายไม่ได้ แม้นเงา ลง ว่าตัว บินได้ที่แท้ก็แค่ ลูกไก่ หานบินไปเทียมยอดเขา ตกมาเจ็บหนัก อกหัก ก็สม แล้วเล่า ตักน้ำชะโงกดูเงา ถูกแล้วที่เขา เย็นชา เจ็บนี้ขอจำ ไม่ทำซ้ำสอง มน มอง น้ำตาต้องนองกลับมา สงสารหัวใจ ที่ไปถูกตีราคา เท่านี้ ก็เจ็บหนักหนา คราวหน้าไม่กล้า อีกแล้ว
แก้ว
อ้าวเฮ้ย เป็นอะไรวะ
เขาไปแล้ว
วันนี้เป็นงานมงคลจะยิ้มแย้มแจ่มใส
แก้วบอกกับพี่ว่าแก้วจะแต่งงาน แล้วแก้วจะร้องไห้ทำไม มันตื้นตันขนาดนั้นเลยเลิกแก้ว
แค่ไม่ได้แต่งงานแล้วล่ะพี่แผน
อ้าว
ไม่ได้แต่งแล้ว
เดี๋ยวก่อนแก้ว แก้วบอกว่าแก้วไม่แต่งงาน ก็เมื่อกี้นี่แก้วยังบอกว่าจะแต่งงานอยู่เลยนี่แก้วตลกอะไรกับพี่เนี่ย
ก็พี่สมศักดิ์ เขายกขันหมากมาจะมาขอแก้ว เป็นแก้วต่างหากที่คิดเองฝ่ายเดียว เขามีผู้หญิงคนใหม่ กองขันหมากนะมันเป็นกองผู้หญิงคนใหม่ มันไม่ใช่ฉัน
แก้ว พี่เจ็บพี่ทนได้ แต่แก้วเจ็บพี่ทนไม่ได้ ไอ้พ่อ
อะไรวะ
มึงไปกับกู แก้วไปกับพี่
เฮ้ย ไอ้แผน มึงจะทำอะไร ไปห้ามมันไว้ ไอ้แผนจะบ้าเหรอ โอ้ย